หอยนางรมตัวหนึ่ง ตกหลุมรักพระจันทร์ มันอ้าปากหวอดูพระจันทร์เป็นชั่วโมงชั่วโมง ส่วนปูก็รักหอยนางรม แต่ไม่ใช่อะไรนะฮะ แต่เพื่อจะกินมัน ปูตัวหนึ่งสังเกตว่า หอยนางรมเนี่ยมันอ้าปากหวอดีนัก เมื่อพระจันทร์เต็มดวง มันจึงโยนก้อนหินนะครับเข้าไปในเปลือกหอยที่มันอ้าอยู่ อย่างแม่นยำนี่มันเป็นการกระทำที่ช่างร้ายกาจจริงๆนะครับ หอยนางรมก็พยายามที่จะหุบเปลือกแต่ไร้ผล เจ้าปูจึงได้ลิ้มรสของมันอย่างสมใจอยาก ที่ผมหยิบยกมาเนี่ยนะครับ คือนิทานเรื่องหอยนางรมกับปูซึ่งคัดมาจากหนังสือนิทานนะครับของเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ ลองทายดูสิครับว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยมันสอนให้รู้ว่าอะไรนะฮะ ในช่วงที่ผ่านมานะครับผมได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับนิทานของเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับมาหลายเรื่องนะครับ แล้วก็พยายามที่จะนำมาหยิบยกนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเป็นการแชร์นะครับ ก็ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์บ้านเมืองค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับแล้วก็สั่นคลอนทำให้สังคมไทยนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเยอะแยะมากมายนะฮะว่าไม่เอานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับเราจะเลือกตั้งใหม่เราจะเอานายกรัฐมนตรีคนไหนเข้ามานี่เกิดคำถามต่างๆนะครับก็เข้าทำนองกับว่าประเทศนี้เนี่ยไม่มีใครเหมาะแล้วนะครับที่จะเป็นผู้นำได้อีกแล้วมันแสดงให้เห็นว่าบ้านเราเนี่ยนะครับมันยังยึดติดตัวบุคคลอยู่มากคล้ายๆกับการเทิดทูนวีรบุรุษอย่างไม่ลืมหูลืมตานะครับก็หลงเชื่อคนเดียวนะครับหลงเชื่อว่าคนคนเดียวเนี่ยสามารถคิดทุกอย่างและทำทุกอย่างโดยที่เราอาจจะหลงลืมไปว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับคนคนเดียวเนี่ยไม่อาจที่จะคิดทุกอย่างและก็ทำทุกอย่างคนคนหนึ่งจะฉลาดได้ก็ต่อเมื่อได้พูดคุยกับคนอื่น อันที่จริงแล้วล่ะเราทุกคนเนี่ยนะครับ สามารถฉลาดได้ทั้งนั้น ถ้าหากว่ามีโอกาสพูดคุยกับผู้อื่น เราเรียกการพูดคุยที่สามารถทำให้ทุกคนฉลาดพร้อมๆกันว่าการประชุมครับ การประชุมที่ดีนะครับการระดมสมองที่ดี สามารถทำให้แต่ละคน ได้ ต่อยอดความคิดให้กันและกัน แล้วก็นำไปสู่ปัญญาที่มันสูงขึ้นขององค์ประชุม แต่การประชุมในระบบราชการ นะมักจะเป็นการประชุมประเภท ผู้ใหญ่เท่านั้นที่คิดถูก พูดเสียงดัง ปัญญาขององค์ประชุม จึงมีได้อย่างมากก็เท่ากับผู้ใหญ่ที่ เสียงดังนะครับไม่สูงไปกว่านั้นแล้ว การประชุมในบอร์ดบางองค์กรดูคล้ายจะดีนะครับ เพราะที่ประชุมประกอบด้วยผู้คนหลากหลายนะ ทั้งจากฝ่ายการเมือง ฝ่ายราชการ ฝ่ายวิชาชีพ NGO ภาคประชาชน แต่คนพูดเสียงดัง ยังคงเป็นฝ่ายการเมือง ฝ่ายข้าราชการ ฝ่ายวิชาชีพ ปัญญาขององค์ประชุม จึงมีได้อย่างมากเท่ากับ เสียงที่ดังเท่านั้น นะซึ่งมักจะไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ คนส่วนใหญ่นะครับ ชอบเชื่อว่าความคิดดีๆเนี่ย สามารถออกมาจากสมองของคนคนคนเดียว ประเภท อยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วก็ร้องยูเรกาอะไรทำนองนั้น ไม่ได้ทันหยุดคิดนะครับ ว่าก่อนที่เขาจะร้องยูเรกาออกมาเนี่ย เขาทำอะไรไปแล้วบ้าง ได้พูดคุยกับใครมาแล้วบ้าง <coughs> คนส่วนมากเชื่อว่า บุคคลสำคัญคิดอะไรก็ดีนะครับคิดอะไรดีๆเนี่ย ได้ด้วยตัวคนเดียว และก็ชื่นชมท่านเหล่านั้นว่ามีความคิดสร้างสรรค์เป็นเยี่ยม ไปตั้งชื่อให้ดูดีว่า Creative Thinking อาจจะจริงนะครับที่ คนบางคนเนี่ย Creative Thinking ดี อย่างไรก็ตามนะครับ หาก มีการพูดคุย หรือการประชุมที่เท่าเทียมแล้วก็เปิดกว้าง ไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่เข้าข่มขู่กัน การประชุมนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมี creative thinking ได้พร้อมๆกัน การประชุมลักษณะนี้นะครับหาได้ยากในบ้านเรา หายากมากนะครับส่วนใหญ่แล้วการประชุมในบ้านเราก็จะเป็นการประชุมโดยใช้ วัฒนธรรมเชิงอำนาจเข้าว่า เลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับเป็นคนที่ ได้รับการเชิดชูว่าเป็นคนที่มี Creative Thinking มากๆเป็นนักอะไรต่อมีอะไรนะครับได้พร้อมๆกันหลายๆอย่าง ซึ่งเชื่อว่าสารคดีพิเศษใน สารคดีเนี่ย ฉบับ ที่คุณเคยได้รับฟังแล้วก็ได้อ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ แต่ที่ไม่ค่อยได้ทราบกันก็คือ เลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ เขาเป็นนักเล่านิทานด้วย เป็นนักเล่านิทานด้วยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ นะครับ เลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับเขาเขียนนิทานเอาไว้หลายสิบเรื่อง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะจะเป็น คล้ายๆกับ เรื่องสั้น เสมือนกับคล้ายๆเหมือนนิทานอีสปประเภทที่มีตัวละครเป็นสัตว์นะเป็นต้นไม้หรือเป็น สัตว์ในตำนานสัตว์หรือต้นไม้เหล่านั้นเนี่ยนะครับก็จะออกมาพูดคุยกันมีปฏิสัมพันธ์กัน และจบท้ายก็ทิ้งข้อความที่มีข้อคิดเอาไว้แบบพองาม เท่าที่ผมอ่านดูแล้วก็พบว่านะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเล่าเรื่องสัตว์หรือพืชที่ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีอยู่ ถ้าไม่เห็นแก่ตัวก็อิจฉา อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับโลภมาก จะเอานะครับแต่ก็ไม่ยอมเสีย แล้วเสร็จแล้วก็ตายไปทุกราย นะครับ ยกตัวอย่าง นิทานเรื่อง หมัดกับขนแกะ มาให้ฟังกันนะครับ มีหมัดอยู่ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ตัวหมาขนเกลียนนะนึกภาพหมาขนเกลียนตามนะครับ วันหนึ่งนะครับมันก็ได้กลิ่นขนแกะ ก็ฝันถึงที่นอนกับ อันแสนอบอุ่น มีหนำซ้ำนะครับมันก็ต้องคอยหลบหนีกรงเล็บหมาที่คอยที่จะเกามันอยู่เรื่อยๆเคยเห็นหมาเวลาเกาไหมฮะมันก็จะเกาแกะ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 นะฮะเพราะว่ามันคัน นะ คิดเช่นนั้นแล้วนะครับมันก็จึงกระโดดจากหนังหมา ไปหาขนแกะหนานุ่ม แต่แล้ว มันก็ติดอยู่ในระหว่างขนแกะที่หนาทึบ นะก็ไม่สามารถที่จะไต่ลงไปถึงหนังแกะเพื่อที่จะ ดูดกินเลือดได้ สุดท้าย มันก็จึงอดตายครับ นิทานอีกส่วนหนึ่งนะครับจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสัตว์หรือพืช ที่ตกเป็นเบี้ยล่าง ไร้อำนาจ ไร้ปัญญา และก็ตกเป็นเหยื่อของคนพาล หรือคนที่เอาแต่ได้ในที่สุด คล้ายๆจะบอกกับว่า อยากโง่ให้เขาหลอกนักก็สมควรตายแล้วนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนิทานเรื่อง หนูพังพร แมว เรื่องมีอยู่ว่า หนูตัวหนึ่งนะครับ ออกจากรังไม่ได้ นะมันพยายามจะออกจากรังแต่ออกไม่ได้ เพราะว่ามันมีพังพรเนี่ยนะฮะเฝ้ารอกินมันอยู่หน้ารัง นะเจ้าพังพรมันก็เฝ้าอยู่หน้ารังนะครับถ้าหนูออกมาเนี่ย มันจะต้องโดนตะครุบแน่ๆ พอดีนะครับมีแมวเดินผ่านมาแล้วก็จับพังพรกินเสีย หนูเห็นเช่นนั้นนะครับก็เลยนำเครื่องราชบรรณาการไปถวายแมว แมวมันก็เลยกินทั้งเครื่องราชบรรณาการและก็หนูทั้งนั้นนะครับแล้วก็ไอ้หนูตัวนั้นเนี่ยเสีย นะฮะนี่คือเรื่องตลกนะครับที่เป็นเรื่องของ นิทานที่เขาเขียน ซึ่งนิทานของเลโอนาร์โดนะครับได้ แพร่หลายใน ฝรั่งเศสและก็อิตาลีมานานหลายร้อยปีแล้ว บางครั้งก็เล่ากันจนเพี้ยนไปบ้าง บ้างก็หายสาบสูญไป ที่หลงเหลือก็คงยังเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับไม่มีมาก บางเรื่องที่มีภาพลายเส้นฝีมือของเขาประกอบอยู่ก็ทำให้ มั่นใจนะครับว่าเป็นผลงานของเขาแน่ ได้สำเนา บางภาพลงในภาพประกอบนี้ด้วยนะครับ มีนิทานเรื่องหนึ่งชื่อ หมึกกับกระดาษ เนื้อหาของนิทานเนี่ย เข้าได้กับประเด็นที่ผมพยายามจะบอกในบทความในเรื่องราวนี้นะครับที่อยากจะแชร์ก็คือนั่นก็คือ คนเราเนี่ย มิใช่เก่ง โดยลำพังตัวเอง อย่างไรนะครับก็ต้องอาศัยความร่วมมือของผู้อื่นเสมอ Creative Thinking เนี่ยนะฮะ มันไม่ได้เกิดจากคนเก่งเพียงคนเดียว แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับมันเกิดจากการสะสมความรู้ มีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลคนอื่นๆแล้วก็พัฒนาความรู้นะครับไปพร้อมๆกัน เรื่องมีอยู่ว่ากระดาษแผ่นหนึ่งมีตัวหนังสือดำพืดนะครับวางอยู่บนโต๊ะข้างๆกระดาษขาวแผ่นอื่นๆมันโกรธมากนะครับที่เห็นตนเองเนี่ยนะครับเปื้อนดำหมึกเลอะเทอะ และก็คิดว่าหมึกเนี่ย มันเป็นตัวการทำให้เปื้อน จึงหาเรื่องกับหมึกซึ่งแห้งแล้วว่า ทำไมถึงได้ทำกับข้าอย่างน่าละอายเช่นนี้ ข้าได้สูญเสียความขาวของข้าไป และไม่อาจเอามันกลับคืนมาได้อีกแล้ว ทำไมเจ้าถึงทำข้าสกปรกล่ะ หมึกตอบกับกระดาษว่า เจ้าฟังนะ เจ้าต่อว่าข้าอย่างนั้นไม่ถูกหรอก ถ้าไม่มีข้า เจ้าก็เป็นแค่กระดาษ แต่เมื่อข้าวางอยู่บนตัวเจ้า มันกลายเป็นคำต่างๆซึ่งปากกาได้เขียนไว้ ตอนนี้ เจ้ากลายเป็นสารที่ประกอบด้วยประโยคต่างๆข้านี่แหละทำให้เจ้ามีประโยชน์ขึ้นมา จริงดังว่านะครับ ครู่หนึ่ง ก็มีคนเดินมายังโต๊ะ แล้วก็เอากระดาษซึ่งดำไปด้วย ตัวหนังสืออีกครั้ง โดยไม่สนใจกระดาษสีขาวทั้งหลายเลย นิทานทั้งหมดที่ ยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะ ชื่นชมนะครับในตัวของเลโอนาร์โดนะครับในนักฐานะนักเล่านิทาน โดยที่ ไม่ได้มีนะครับเจตนา ตั้งใจหมายถึงสถานการณ์เลือกผู้นำของประเทศไหนๆเลยนะครับ <laughs> นะฮะก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นการแชร์เรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับ นักเล่านิทานที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับ ว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับจริงๆแล้วเป็น นักเล่านิทาน และนิทานของเขาเนี่ยนะครับก็ยังสามารถให้แง่คิด อะไรดีๆกับเราได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ